ลงซาซาตกแรงอะไรหลายๆเป้าหมายคือเลข
ร้านปูโยมครับ
445 ขอทีมงานจงโชคดี
3 2 1 ไป
ดันไป
ไป
ดันไป
ละ
ดันไป
ช่างไม่ปล่อยสู่เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ
ที่ลี่เลยโอ้จะมันขึ้นงามหลานปู่โยม
ถึงเที่ยงที่นี้ เขามีเรียบร้อย
เขาลังเมฆแล้วครับ
เมฆเพดานถือว่าสูงนะครับแต่ก็ยังเข่าเมฆได้ครับถือว่าสุดยอด
รอเวลาสุดท้ายครับเขาลังเมฆแล้วครับ
จงโชคดี3 2 1ไป
ที่ลี่เลย
ไป
ถึงงามแห้ง
ระวังความดันเนี่ยล่ะ
การเดินทางนี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
ไปถึงทิศทางครับ
อย่าไหลเด้
ครับขอบคุณการทิ้งของพ่อนั้นก็ได้เด้อ
ครับผม
ขอโจข้อสูงครับ
45 47 50
โยกโยก
55 เริ่ม เบรกแล้วนะครับ
โยกเข้าสู่ระบบการ
บ้างนี่ไม่ถึงหรอก
หาของอยู่นอน
รอเวลาสุดท้ายครับ
ต้องไกลๆหลาย
น้องบอมครับ
โชคดี 3 2 1 ไป
ดันไป ที่ลี่เลย แม่ครับ
เครื่องบินลำที่มาอยู่นั่นสูงเลยท่านเด้อนะครับขอประชาสัมพันธ์พี่น้องทราบบ่ต้องห่วงนะครับ
หมุนตะตองเลยครับ
เยอะส่วนอีก3
เขาเมฆเรียบร้อยบนเห็นข้อเห็นข้างครับ ออกมาทีละครับ
ทานองศาดีเยี่ยม
เมฆไหล
ก็โตก็โต ไปช่วงงานไป
ลากไปอีกเดี๋ยวลากไปโยกหาสิ
เหนียงก็ตั้งครับ
ลากไปลูกลากไป
สุดยอด
ก่อนครับไปตัวเลขสูง
50โยกเลยน่า
ออกแล้วครับ
ทราบเลยนะครับเอา6 ปีแล้วไงเด้อ ดูซานิดนึงนะครับการรุ่นไปนะครับองศาสนาม
รอเวลาสุดท้ายครับ น้องบอม
ครอง
สิงห์ขนองหน้าครับ
ขอให้แม่จงโชคดี
3 2 1ไป ไปลงมา ไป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 
ตึ้ง
บอกไปได้อีกนะครับ
จึ้ง
ไปได้อีกนะครับ
จักจึงจักไปได้โอ้ย
นะ
จึง เนาะเนาะ
ครับ เบิ่งเอา
มันเป็นชนเมฆนะครับชนเมฆดังตึ้งตึ้งดังไปได้นะครับ
ฟัง เราบอกได้ว่ามันตึงแล้วว่าจึ้งจึ้งเหรอ
ครับ
ชนเมฆ
สิงห์กระน้องหน้าบวกตาเมียสามกับพนบแล้วพอยังแดงได้บอกจึ้งพนบลบลบขึ้นจึ้ง นะเราตา โอ้ย
รอเวลาครับสิงห์ขนองนา
พระปากมาเลย
สูงสูงลงซาซาตกไกลๆในหลายๆคือทีมงานโชคสมพรบวกกองขาดจง โชคดี
3 2 1ไป
ไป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 
ไป ไป
ไม่เอา
ได้
ไปได้ครับ
ไปได้นะครับ
ที่รี่เลยงอนเงียนเงียนไปก็ไปได้ครับ
ไปได้นะครับไปดีๆมีเสียวตลอดทาง เบียดโย
พูด ลาออกเบียดออก มาเพื่อเมืองสี เป็น รอหัวไปครับ
รอเวลาครับ
เรียบร้อย
ได้ดีหลาย
ไม่เลี้ยงเป้บวกหลานพยาแถนครับ
คุณจะต้องแก้ทางได้เพื่อแม่ แม่วรดาแม่นวลแม่นงเยา ไปที่นั่นจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป
ดันไป ดันไป ไป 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 บินให้เจ็บจำ อ๋อ
วันนี้ไม่เหมือนวันวาน คันละบ่ไล่ก็คิดว่าสิขึ้น
ที่
คันบ่ไล่ก็คิดว่าสิขึ้น
แม่เลี้ยงเป้บอกลาไม่ยอแทนครับ
คันสิยืนเบิ่งกะบ่ได้
คันสิยืนเบิ่งกะบ่ได้
ย้อนว่าข่อยนี่เป็นคนมักไล่
ย้อนว่าข่อยนี่เป็นคนมักไล่
ออกจากบ้านละนาซื่นสาบาน
ออกจากบ้านละนาซื่นสาบาน
ยามเมือบ้านละเป็นตาลูตน
โยกแม่เป้เอ้ย
โยก เบียดติดเรียบร้อย
นี่แหละครับ แม่เลี้ยงเป้บอกลาไม่ยอแทนครับการเดินทางสุดยอดครับ
อ่ะ ลูกหลานข้างนอก ท่าน สท.
รอเวลาจริงครับ
เชิญ ไปแล้วนะ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ดีหลาย
ท้าวผาแดง
ท้าวผาแดง ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
อย่าหยุด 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 อย่าหยุด
ที่ลี่เลย จะเป็นขึ้นงาม
ที่ลี่เลย
เอ้ย เที่ยงที่ลี่
แต่จังมันขึ้นงาม
ว่ามันจุดใจห่วง
สุดยอดในการเดินทาง ได้มากหน่อยส่ำใดเบิ่งเด้อท่านเอ้ย
เลขสูง
เอ้ย จะมันงาม
ล่างไป กำลังได้ 42 ล่างไป
เบียดติดเรียบร้อย
ครับ
ในเวลาที่เหมาะ 50 วิ
50 วิพอดี
อ่ะ ลุงอ่านมา
รอเวลาครับ ท้าวผาแดง อ่าวแดงครับ
ไปทีมงานอ่าวแดง จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป
ไปลูกไป
ไป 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 ไป
ไป
ที่ลี่เลย
สุดยอด
สุดยอดการเดินทางครับ ขึ้นงามกว่าหมู่ละบั้งนี่
อ่ะ อ่าวแดง แจ่มเหลือเกิน
อ๋อ งามอยู่
คอโตคอโตดีมาก
การเดินทางเยี่ยม
เขาเข้ามาบ่ เดี๋ยวก่อนเด้อ
เอา ให้เพิ่นขึ้นซะได้ เพิ่นขึ้นซะ เดี๋ยวเฮาจั่งต่อนี่ นี่เฮาจั่งต่อตรงนี้ อ่ะ มาเจ้าภาพก็แบบนี้ละนาย
เปิดแล้วครับ
วางหางเด้
รอเวลาครับ อ่าวแดง สุดยอดการเดินทางครับ นครดงบังยุคใหม่ครับ
สาม สอง หนึ่ง
ดันไป ที่นี่เลย
งงเขา เขามักราคานี้
สุดยอดการเดินทางครับ
ใช้นี่ครับ เอาไปอยู่ใน 38 วิ
ซ้าย ซ้าย ลางหาง
รอเวลาครับ ดงบังยุคใหม่
วางหางเรียบร้อย
วางหางแล้วครับ วุฒิชัยเบิกฟ้าครับ
สาม สอง หนึ่ง ไป
ดันไป ดันไป ที่นี่เลย โอ้ย ไปจุนยอด ไปชนยอดเสย
ใหญ่จังหวัดไทย ไปสมัครเร็วมาก
พิสูจน์ล่ะ
แต่ลูกหลานสิเป็นแบบใดนั้นเบิ่งกันไป
โอ้ย ชนยอด